สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนทั่วโลกทั่วประเทศจ้ามาจากวันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆตามเคยจ้ะทุกคน กระเทียมพริกไทยจ้ะรากผักชี แล้วก็กุ้งจ้ะจะทอดกุ้งกระเทียมพริกไทยนะจ๊ะวันนี้จะใส่ไปเลย กระเทียมพริกไทยโขลกใส่กันนะจ๊ะ โขลกไม่ละเอียดเท่าไหร่ <laughs> โขลกพอแตกๆ ก็จะ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวนะจ๊ะทุกคนไม่ได้ปรุงอะไรมากจ้ะ ใส่แม็กกี้ก็ได้ใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้พอมีรสชาติอร่อยอร่อย ว้าว ทำน้ำแข็งไว้ลืมเลยนะเนี่ย ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ใส่พริกไทยไปแล้ว ไม่เอาเค็มนะ คลุก ทำกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยง่ายๆจ้ะทุกคน สูตรง่ายๆ กระทะมันก็จะไหม้ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดเลย โอ้จ้ะพี่น้องพักไปเป็นครึ่งชั่วโมงเลย โทรศัพท์ร้อนหมดเลย ติดง่ายติดง่าย ทอดกระเทียมพริกไทยกุ้ง ใส่ต้นผักชีกับรากผักชีแล้วก็ กระเทียมตำกับ พริกไทยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอาลงไปทอดให้กระทะร้อนๆกัน คลุกแล้วนะคะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปทอดให้ดีจ้ะทุกคน คลุกเข้ากันให้ดีก่อน ก็จะทอดนะจ๊ะ ทอดกุ้งจ้า นี่จ้า ทอดคลุกข้าว ทอดเป็นชิ้น ให้เด็กกินแต่ทุกคน ไฟ ทำไมไฟตัวนี้มันแวบๆนะ จะได้ถอดสวิตช์นะ มันไม่ติดนะ มันก็ไม่ร้อนนะ สายเสียนะคะ ให้เด็กคลุกข้าวกับทุกคน ทำกับข้าวง่ายๆจ้า กุ้งกระเทียม พริกไทยรากผักชี ให้เด็กคลุกข้าว ซีอิ๊วจ้ะทุกคน กระเทียมจ้า ทำกับข้าวให้เด็กๆแล้วก็ตุ๋นบักกุเตให้ผู้ใหญ่ไม่ใช่บักกุเตค่ะหน้าตาเหมือนบักกุเตแต่ว่าเป็นตุ๋นยาจีน กระดูกหมูตุ๋นยาจีนจ้ะทุกคน ตุ๋นอยู่3 ชั่วโมงแล้วจ้ะแต่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ นี่จ้ะ กระดูกหมูตุ๋นยาจีน ไปให้บำรุงกำลัง <laughs> คล้ายๆบักกุเตค่ะ เราจะดัดแปลงเป็นบักกุเตก็ได้ใส่เห็ดเข้าไปใส่เกาจี้เข้าไป แต่อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ มีกระเทียมตุ๋นง่ายๆจ้ะ กระเทียมเป็นหัวๆเลยจ้ะ กระเทียมเป็นหัวๆเลย แล้วก็ ตุ๋นจนนุ่มจ้ะ กระดูกหมูอ่อนเนี่ย เหมือนบักกุเตเลยจ้า เป็นยาจีนจ้ะทุกคน ยาจีนกระเทียม ป้าไม่ได้ทำคลิปนะว่าป้าว่ามันนานนะจ๊ะ ต้องใช้เวลาเคี่ยวแบบ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง จากน้ำเต็มหม้อไฟอ่อนๆจนเหลือแค่นี้จ้า ไว้ซดน้ำอร่อยๆ ชื่นใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC สุขุสุขคนนะจ๊ะ <laughs> ป้าสมองป้าบ่ไปจ้ะทุกคน จะคิดยังบ่ออก สมองบ่แล่น <laughs> ทำซุปกระดูกหมู อันนี้ตุ๋น2 ชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย 3 ชั่วโมงเปื่อยแล้วค่ะ ได้ที่แล้ว เขาจะตุ๋นใส่ยาจีนแบบนี้อย่างเดียวจ้ะ ง่ายๆ กระดูกหมู เอาไปลวกลวกเสร็จแล้วก็ ลวกเนาะล้างแล้วก็เอามาลวกน้ำแล้วก็เอามาตุ๋นจ้ะทุกคน แล้วก็ใส่กระเทียมเป็นหัวๆลงไป นี่จ้ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ น้ำใสๆ น้ำใสๆนี่จ้าทุกคนดูสิน่ากินไหมจ้า หอมนะ อร่อยอร่อย ไม่ต้องปรุงอะไรเลยจ้ะ ตุ๋นยาจีน คล้ายๆบักกุเตเนาะ แต่ว่าเราไม่ทำบักกุเต <laughs> ดัดแปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นกระดูกหมูตุ๋นจ้า น่ากินป่ะจ้ะอู้ป้าบ่ได้เฮ็ดคลิปแต่แรกเพราะว่าใช้เวลาโดนจ้ะป้าตัดคลิปบ่เป็น